สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมตอมบอสนะฮะ พอดีเมื่อครู่กำลังจะทำแพม สองหนึ่งหกสี่ แต่เปลี่ยนใจต้องมาทำตัวนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวตัวนี้ต้องขัด แล้วพอดีเครื่องขัดมันอยู่อยู่ในจุดที่ต้องใช้แสงนิดนึง นะอันนี้คือสองหนึ่งหกสี่โอ้เปิดยากมาก เสียงโคตรดัง นะฮะ เสียงโรเตอร์ดังมาก นะฮะแต่งานดี เป็น New Model สองหนึ่งหกสี่ ซึ่งตัวนี้คือ เก้าเจ็ดสี่ หน้าตาดูคล้ายๆกันเลย หน้าตาดูคล้ายๆกันแต่เป็นคนละคนละคนละปี เป็นตัว Open Heart กับเป็นตัวฝาคาร์บอนนะ นะฮะแต่ถ้ามองด้านหน้านี่แทบจะไม่ต่างกันเลยต่างกันที่ตัวฟอนต์ไอ้นี่เขียน Submersible ตัวนี้เขียน Submersible สีส้ม นะฮะ แต่ด้านด้านล่างเขียนสลับกัน ก็คือ Panerai อ๋อ Panerai เจ้านี่อยู่ข้างบนเจ้านี่เป็น Luminor นะ Luminor Luminor สลับกันอยู่ด้านบน นะฮะ จะดูเหมือนกันทุก ตัวนี้เป็น วาย จี มั้งตัวนี้เป็น Rose Gold นะฮะเป็นคนละสีนะฮะแต่คอนเทนต์นี้มันเป็น Rolex ครับ นะฮะ เจ้านี่คือหญิงใหญ่ หญิงใหญ่หรือที่ในยุคนั้นเขาจะเรียกว่าเขาว่าบอยไซส์ไซส์เนี่ย เขาจะเรียกเขาจะเรียกเขาจะถูกเรียกกันว่าบอยไซส์ สมัยนั้นป่าต้องมีบอยไซส์ใส่นะ ในยุควัยรุ่น เก้าสิบ ต้องมีบอยไซส์เท่านั้น เรามาดูกันทีว่าตัวนี้รหัสอะไร มองเห็นป่ะ เอ่อนี่ serial หกแปดสอง หกแปดสองสี่ศูนย์ นะฮะ ตรงเลข serial เหมือนจะโดนอะไรขูดน่าจะเป็น น่าจะเป็นปลายของตัวสายอ่า สมควรแล้วที่โดนขูดเพราะมันมีทำรูปแบบ บ่าล็อกกับตัวเคส นะฮะ อันนี้เป็นตัวที่พัฒนามาจากตัวหลอดเฉยๆ อันนี้เป็นนาฬิกาของแม่คุณหมอนะฮะแล้วก็คุณหมอท่านนี้ก็สนิทกับผมผมสนิทกับคุณหมอหลายท่านนะ สนิทกับคุณหมอหลายท่าน เนี่ยในในในไอตัว N-Link ตัว N-Link จากในอดีตเนี่ยมันจะมีแค่หลอดตรงนี้สองอันแล้วก็ตรงกลางก็จะเป็นแกนกลมๆเป็นเบ้ากลมๆออกมาแต่ในรูปแบบนี้มันจะเป็นทรง เอ่อมีทรงที่ทำทำริมทำริมโผล่มาเพื่อจะมาล็อกกับตัวเคสอีกที ก็คือเมื่อเขาเมื่อเข้าไปบรรจบกับตัวเคส ไอ้ตัวนี้จะทำหน้าที่หนุนกับตัวเคส เพื่อให้คงรูป อันนี้เป็นรุ่นที่พัฒนามาจากตัว พัฒนามาจากตัว end link ที่มันเป็นหัวหลอดอย่างเดียว แล้วก็ตรงนี้เป็นกลมก็ข้ามมาเป็น ข้ามมาเป็นรูปแบบสายแบบนี้ ข้ามมาเป็นรูปแบบสายแบบนี้ แล้วเมื่อหลุดพ้นจากสายทรงโครงสร้างแบบนี้ ก็จะเป็นโครงสร้าง หูแข็ง เราจะเรียกว่าหูแข็งก็คือมันเป็นเอ่อ end link ตัน มาหลุด end link ตันปุ๊บก็จะเป็น end link ที่ติดกับสายมาอย่างนี้เลย ก็คือมันถอดแยกชิ้นกันไม่ได้ นะฮะ ก็จะเป็นพัฒนาการที่ต่อยอดกันมาเรื่อยๆนะฮะ แต่เส้นนี้เป็นสายแท้นะ อันนี้เป็นสายแท้ตรงรุ่นเขา นะฮะ อันนี้คือรหัสชิ้นส่วนนะ เจ็ดแปดสามห้าศูนย์ นะฮะ โครงสร้างของสายตัวนี้ระยะ end link ระยะ end link จะอยู่ที่นี่ผมต้องเร่งทำโรเล็กสี่ตัวรวดเลยนะ ภายในสองวัน สิบหกจุดแปด เฮ้ย ขาสิบเจ็ดเหรอ แป๊บหนึ่งนะ ขาสิบเจ็ดไม่ค่อยได้เจอ เออ ขาสิบเจ็ด ขาสิบเจ็ด หญิงใหญ่หรือเปล่า ก็คือบอยไซส์ นะฮะ อันนี้จำเป็นต้องถอดเรือนไปขัด เพราะว่า ก็เลยต้องทำคลิปนี้ก่อน แล้วก็ต้องจัดการก่อน มันเงื่อนไขของการขัดเนี่ย เออบางคนจะไม่ทำความเข้าใจว่า คือสักแต่ว่าจะให้มันกลับมาเงา แต่เราต้องทำความเข้าใจนิดนึงก่อนว่า เออ เนื้อที่ยังไม่เคยถูกเปิดผิวเนี่ย ผมยกตัวอย่างอย่างว่าลักษณะเวลาเราวัดเวลาเราซื้อยูสเนี่ย อ่า ตัวขอบ นะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความรู้ร่วมกันนะฮะ เนี่ย เต็มๆเข้ามาจะเป็น อ่ะ อันนี้เขาจะกล่าวเป็นยี่สิบเก้ามิล คือถ้ามันไม่ถึง มันไม่ถึงยี่สิบเก้าสี่อ่ะ ยี่สิบเก้าจุดสี่ เขาจะไม่นับสามสิบ ก็คือยี่สิบเก้ามิล นะฮะ คือถ้ามันตัดเศษจะอยู่ที่ยี่สิบเก้ามิล นะฮะ ยี่สิบเก้ามิล แต่ทีเนี้ยเมื่อทำการขัด ลักษณะเป็นขนแมวขึ้นเรื่อยๆ ผ่านการขัด ตีเหลี่ยมใหม่ เปิดหน้าผิวใหม่ เปิดหน้าผิวโลหะใหม่ ก็จะเหลือยี่สิบเก้าหนึ่ง ยี่สิบเก้าศูนย์ นะฮะ ขัดสองรอบเหลือยี่สิบเก้าศูนย์ คือการขัดตัวเรือนกับการขัดเนื้อผิวเคสเนี่ย ขัดหนึ่งครั้งมันจะเปิดหน้าผิวหนึ่งครั้ง ฉะนั้นแล้วบางทีถ้ามีตัวเลือก ลักษณะถ้ามันเป็นขนแมวแค่นี้ การที่เราจะขัดแค่ให้มันสวย ผมแนะนำว่าให้ขัดแค่บางๆ ก็คืออย่าไปขัดเปิดหน้าผิว การขัดเปิดหน้าผิวบางคนอะตีเหลี่ยมให้มันสวย แต่คุณต้องเข้าใจด้วยว่าตัวเคสมันจะเล็กลง นะฮะ ไม่ใช่แค่ตัวเคส ตัวสายก็เช่นกันนะฮะ การที่เราเปิดหน้าผิวไปเนี่ย การที่เราเปิดหน้าผิวไปก็คือตัวเรือนมันจะมีมิติที่มันเล็กลง slim ลง ยกเว้นคุณมีความต้องการแบบนั้น ถ้าคุณ happy ที่มันเล็กลง คุณไม่สนใจว่าสเปคต้นทางมันเป็นยังไง ก็แบบนั้นก็ได้ ฉะนั้นแล้วเวลาซื้อเนี่ย ถ้าฐานข้อมูลตรงเนี้ยอ่ะอย่างอย่างเจ้าตัวเนี้ยโมเดลโมเดลอะไรนะเมื่อกี้วัด หกแปดสองสี่ศูนย์ใช่ไหมอ่ะจดก่อน ผมก็เป็นคนจำตัวเลขไม่ค่อยเก่ง วันๆสมองจำหลายสิ่งนะ หกแปดสองสี่ศูนย์ ตัวนี้ข้างในเป็นเครื่องสองหนึ่งสามห้าเนี่ยอ่ะขอบยี่สิบเก้าสองเต็มเต็มตัวเรือน อย่างลักษณะเวลาเราไปซื้อยูทเนี่ยถ้าเรามีข้อมูลมีฐานข้อมูลในระยะของตัวเคสแบบเนี้ยมันจะสามารถเอ่อ ทำความเข้าใจได้ง่ายว่าตัวเรือนผ่านการขัดมาเยอะแค่ไหน นะครับอันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขง่ายๆเดี๋ยวผมจะเปิดตัวเรือนให้ดูก่อน นะฮะ อันนี้ก็ตัดสินใจกับคุณหมอว่าเราขัดแค่บางๆก็พออย่าให้มันเสียเสียเนื้อมากเสียเนื้อมากมันเสียดายของ ผมเป็นคนไม่ค่อยชอบไปทำให้ของมัน เออ ฝาปิดแน่นแน่เลยดูทรง ขออนุญาตนะครับแป๊บหนึ่ง ปิดไม่แน่นฮะ ก็คือตัวนี้ปิดมือไม่ได้ปิดบล็อก นะฮะเพราะถ้ามันปิดบล็อกก็ต้องเข้าบล็อก ปิดไม่แน่นนะฮะแต่เปิดบอลไม่ได้ก็คือรหัสสองหนึ่งสามห้า เห็นไหมเป็นสองหนึ่งสามห้า Matic ม่วง automatic lady มันคือ lady size นะครับแต่ในยุคนั้นเขาเรียก boy size รหัสตัวเคสสองศูนย์สี่ศูนย์ นะฮะนี่คือรหัสเคสสองศูนย์สี่ศูนย์ ขออนุญาตนะครับ เออ เดี๋ยวขี้ไคลมันลงเครื่องนะ ขออนุญาตเคลียร์ขี้ไคลเอาไปก่อน นะครับ หน้าแชมเปญโรมัน ตัวนี้เป็นหน้าที่เป็นรุ่นที่ไม่มีพรายน้ำเรืองแสง ใส่คลาสสิกอย่างเดียวก็คือออกแนวสวย หรูหราแต่ไม่มีความสว่าง ไม่มีความสว่างในตัวหน้าปัด หน้าปัดไม่มี lume ไม่มีอะไรเลย ตัว mark ไม่มี lume ตัวเข็มไม่มี lume นะฮะ ฐาน mark ไม่มี lume นะฮะอันนี้ก็คือ เรามองไกลเราจะเห็นเลยว่าวันที่มันค่อนข้างจะชัดเห็นไหมฮะเพราะว่ามันเป็นเลนส์แท้ ถึงแม้มันจะมีแสงเข้านะฮะ แต่ถ้ามันเป็นเลนส์แท้มันจะเห็น มันจะไม่หลอนนะฮะ เดี๋ยวสุดท้ายนี้จะวัด sapphire ให้ดู ตัวนี้จะทำการขัดเรือนแล้วก็ทำการเอ่อ maintenance oil full นะฮะ service full full fix ก็คือไล่ล้างเครื่องใหม่หมด เดี๋ยวคัดนี้จะตัดแค่ตอนวัดไฟเอ่อวัด sapphire แล้วก็จะจบแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวต้องรีบวิ่งออกไปขัดเรือนเพราะว่าฟ้ามันกำลังจะมืด นะฮะ เลนส์ก็ขึ้นนะ เห็นไหม ขึ้นนะครับ Sapphire กระจกแท้ อ่าฮะ ตัวนี้เดิมๆเลย ก็คือนาฬิกาเขาเดิมๆมาก เดี๋ยวขอดีดวันที่ก่อนจากกันในช็อตนี้นะโหแต่ไกแม่งโคตรแข็ง เกียร์ไขตั้งแข็งโป๊ก นาฬิกาน้ำมันมันเสื่อมสภาพ ดีดตรง ดีดตาม step Atom Watch ตั้งเลย นะฮะ เดิมๆจะสวิตช์จะดีด step นี้ เดี๋ยวผมตัดแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันใน cut ต่อไป